เอาละครับ นี่ก็คือ Ford Mustang ปี สองพันยี่สิบสี่ สองจุดสาม EcoBoost เครื่องใหม่ สองจุดสาม ลิตร คันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า แรงม้า ใช้เบรก Brembo เห็นชัดเลยว่าเป็นโลโก้ Brembo กับรูปม้า มั่นใจแน่นอน ไฟปรับใหม่ สาม ดวง หล่อโคตร ท่อคู่สองข้าง มีระบบใหม่สตาร์ทแบบ Quiet ออกจากหมู่บ้านจะไม่มีคนรำคาญนะครับ ไฟยังคงเอกลักษณ์เดิม สาม ขีด แต่เป็นรูปแบบลูกศรแบบใหม่ สวยงามมาก Easter Egg Generation ของตัวรถนี่คือ gen ที่ เจ็ด เพราะฉะนั้นเรามาดูรถทั้ง เจ็ด คันก่อนหน้าในนี้ได้เลย ลำโพง บี แอนด์ โอ Bang and Olufsen เพราะและพร้อมระบบใหม่ Infotainment สวยงามมากแบบนี้ จอใหญ่แบบ สอง จอติดกัน โอ้โห ให้ความรู้สึกหรูมาก ที่สำคัญกราฟิกสวยงามมาก ๆ เลย พวงมาลัยใหม่ตูดตัด พร้อมกับ trim ข้างในคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งลำ ปรับโหมดที่พวงมาลัยตรงนี้ สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ โอ้โห กราฟิก Sport Track Drag Strip Slippery Road โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยครับ เบรกมือแบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถดึงแล้วปรับระบบ Drift ได้ รีวิวจะไม่ครบถ้าไม่ได้ยินเสียงท่อ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่า ไป และนี่ก็คือ Ford Mustang คันแรกของ b a u t o House นั่นเองครับ เป็นสี Race Red ถ้าใครอยากดูก็มาดูได้เลยนะครับ อยู่นี่แล้วไป